เอวเม สุตัง
เอ ตังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหรติอิสิปทเนมิปทายเยตัตระโกภะคะวาปัญจวัคคีเยเภโกอามันเตสิทเวเม เพทเวอันตาปาปฏิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุขามสุขันติกานุโยโคหิโนคัมโมโคตุจนิโกอนาริโยอนาตสันติโตโยจายังอัตติลมัสานุโยโคตุโคอนาริโยอนาตสันติโตเอเตเตเปทเวอุปอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสายติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาเภกเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายอภิญญายสัมพุทธายเนปานายสังวัตติทางโกปนเภกเวตุขังอริยสัจจังชาติปิตุขาจราปิตุขามรณะปิตุขังโสกปริเทวตุขโตมนัสสุปายาสาปิตุขาอาปิเยนิสัมปโยโคตุโคปิเยหิเวปโยโคตุโค ยัมปิชังนลปฏิตัมปิโตขังสังเกเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนเวขเวโตกัสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิตานันทิราคสหคตาตาตตาราภินันทิเนสายติตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนเวขเวโตกนิโรโธอริยสัจจังโยตาสาเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสะโคโมติอนารโยอิทังโขปนเวขเวโตกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาสังกิโกมาโคสายติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิตังทุกขังอริยสัจจันติเมเพทเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวจาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมเพทเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมเพกเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมเพกเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมเพกเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวาตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนตุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวทเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพ โตปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมเภกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังเภกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสสมณพรามณิยาปจายตเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมตัสนังอุตปาทิอภุปาเมวิโมติอายมันติมาจาตินาติธานิปุณพโวติธรรมโวจะภะคะวาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจะปนวยาครณัสมิงปัญญมาเนอายสมโตโกฏัญญาจะวิรจังเวธมลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังเกณติสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภมมาเทวาทัสมโนสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณติยังอิติปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักขังภวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ นังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังตาตังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังตาตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังตาตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังตาตังสุตวาปรนิมิตวัสวัติเทวาสัตมโนสาเวสุงปรนิมิตวัสวัตินังเทวานังตาตังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตมโนสาเวสุงพระมกายิกานังเทวานังตาตังสุตวาพระมปริสัตตาเทวาสัตมโนสาเวสุงพระมปริสัจจานังเทวานังสัจจังสุตวาพระมปโรหิตาเท วาสัตมโนสาเวสุงพระมปโลหิตานังเทวานังสัจจังสุตวามหาพรหมาเทวาสัตมโนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัจจังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัจจังสุตวาอาปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัจจังสุตวาอาภัสราเทวาสัตมโนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัจจังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัจจังสุตวาอาปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัจจังสุตวาสุปกินนกาเทวาสัตมโนสาเวสุงสุปกินนกานังเทวานังสัจจังสุตวาเวหัปปลาเทวาสัตมโนสาเวสุงเวหัปปลานังเทวานังสัจจังสุตวาอหิวาเทวาสัตมโนสาเวสุงอหิวานังเทวานังสัจจังสุตวาอัตตปาเทวาสัตมโนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัจจังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตมโนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัจจังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตมโนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัจจังสุตวาอกนิสกาเทวาสัตมโนสาเวสุงเอตังภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนเมกทายเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโรคาสมินติเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาตโตอาภุกาจิอายัญจตตสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมภเวติอัปปมาโนจะโอลาโลโอปาโสโลเกปาตุระโหติอติกังเอวเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเมติอัญญาติวัตโพโกทัญโยอัญญาติวัตโพโกทัญโยติอิติตังอายธรรมโสโกทัญญาสอัญญาโกทัญโยตเววนามัง อาโห สิ ติ